สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์ สุคนธปฏิภาคครับ ชื่อเล่นนายนี่เองนะครับ หรือชื่อช่อง YouTube ของผมก็คือนายไทยเอสเฟลนะครับผม วันนี้ผมมีประกาศชี้แจงเกี่ยวกับช่อง YouTube ช่องในอดีตทั้งสองช่องนะครับ อย่างนายไทยเอสเฟลเกมโชว์และก็นายไทยเอสเฟลมิวสิกนะครับผม ซึ่งทั้งสองช่องนี้นะครับ บอกเลยว่าถูกทิ้งร้างไปแล้วครับ ก็เพราะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวทุกคนไปฟังเอาเองกันแล้วกันนะครับ ว่าสาเหตุที่ช่องของผมทั้งสองช่องนี้นะครับ ถูกทิ้งร้าง เพราะอะไร คลิปนี้บอกเลยว่ามีคำตอบแน่นอนนะครับ โดยคลิปประกาศชี้แจงในวันนี้นะครับ ผมก็ได้เอ่ยไปในรายการของชิงร้อยชิงล้าน It's Fun ของช่อง จี เอส ซี Studio มาแล้วนะครับว่าวันนั้นนะครับที่ผมไปออกรายการในวันผมเล่าอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับช่องของผมนะครับ ผมได้ชี้แจงในรายการในวันนั้นแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ทั้งสองช่องไม่ได้ไปต่อเพราะอะไร เดี๋ยวทุกคนจะได้รับทราบกันแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่อง จี เอส ซี Studio ด้วยนะครับ ที่ผมนำมาไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมเอาเฉพาะส่วนเฉพาะเรื่องเล่าของผมอย่างเดียวก็พอนะครับผมคลิปนี้นะครับมีประมาณ ห้าหก นาทีได้นะครับ ห้า นาทีหรือ หก นาทีได้นะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ไปฟังกันเลยครับ
อีกครั้งหนึ่งเอออ่ะมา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 เล่ากันหน่อยครับมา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 
อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับจะก่อนที่ผมจะถามเรื่องนี้ผมตอบถามลุงกักแล้วเรื่องนี้จะค่อนข้างซีเรียสนิดนึง
ครับ
แทบจะไม่ตลกเลย
อืม
นะคือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนที่แล้วครับก็คือวันที่สิบแปดมิถุนาครับ
ครับ
ก็คือเหตุการณ์นั้นนะครับประมาณช่วงบ่ายๆนะครับผมกำลังทำการตัดต่ออยู่นะครับ อี พี ต่อไปนะครับในเทปในช่วงทำลายสี่สี่นะเป็น อี พี ที่สามสิบสาม
อืมครับผม
อี พีที่สามสิบสามแล้วแต่พอแบตหมดปุ๊บอ้าวเปิดเครื่องอีกทีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะโทรศัพท์ขึ้น
นะ
Recovery เฉยไปเป็นเพราะอะไรเปิดปิดใหม่ปุ๊บอ้าวเป็นอีกแล้วกูก็ชิบหายแล้วดิแบบเนี้ย
ครับผม
บอกให้พี่ลองให้พี่ผมทำดูเฮ้ยมันยังไม่ได้อีกอะโทรศัพท์มีอะไรเสียแน่เลยอะสุดท้ายวันนั้นเนี่ยผมทั้งคืนไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย
อืม
อ๋อ
อ่า
จริง
อ้อ ๆ ๆ ๆ
จริงแล้วพอวันต่อมาใช่ไหม
นึกขึ้นได้เหมือนจำได้
แล้วพอวันต่อมามันสิบเก้ามิถุนาต้องไปให้ร้านดูอ่ะทางร้านดูอ่ะถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ได้ปุ๊บกูต้องส่งศูนย์ใหญ่เลยนะศูนย์ใหญ่ที่ใกล้ที่สุดของผมคือพิษณุโลก
โอ้โห
อืม
แต่ผมอยู่สุโขทัยไงสุดไกลสุดก็พิษโลก แต่ดีหน่อย
โอ้พิษณุโลก
มันเสียตรงไหนรู้แต่มันเสียตรงไหนรู้ไหมครับ ปุ่มเสียงครับ
ตรงไหนครับ
ปุ่มเสียง
อ้าว
กดกดแรงกดแรงจับจับจับกดกดปุ่มไม่ได้ ปุ่มมันรวนก่อนที่เครื่องจะเกิดขึ้นเร็วเรียกเครื่องเสีย มันปุ่มมันรวน ระบบมันรวนรู้ไหมค่าซ่อมเท่าไหร่ห้า
อ่า
ยังไงฮะ
ร้อยครับ
ห้าร้อยเออห้าร้อยอืม
ค่าซ่อมห้าร้อยเลย
ก็ยังดี
แต่ดีหน่อยคือทำเสร็จเร็วห้าโมงผมก็ไปรับไปแล้ว พอรับกลับมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ แน่นอน หลังจากที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้ว่ามันเกี่ยวกับช่อง YouTube ใช่ไหม ปรากฏว่าผมกู้บัญชีเก่ากลับมาไม่ได้
ครับ อืมฮะ
เรื่องนี้ผมไม่เคยบอกใครเลย ผมเก็บเป็นความลับตลอด นี่เป็นที่แรกที่ผมบอก
อืม
คนดูคนดูฟังด้วยนะครับ
ที่แรกเลย
ช่องคนดูที่ดูดูดูรวมถึงแฟนคลับช่องผมนะครับ ผมเปิดเผยที่นี่เลยนะครับ
ครับผม อืม
บัญชีผมกู้ไม่ได้ เพราะติดรหัสสองชั้น
อ๋อติดยืนยันสองชั้นก็เลยอ่ะเข้าไม่ได้ถูกไหม
ไม่ไม่ได้เลยครับ ติดสองชั้นครับ
อืม
ก็เลยทำให้ช่องนั้นนะครับ นายไทยเอสเฟลต้องถูกทิ้งร้างไปในที่สุดครับทำมาตั้งนานโอ้ยตั้งห้าหกปีอะมันหลุดลอยไปคือว่าผมเสียดายมากอะ
อืมเราเรามีแบบว่าลองยื่นกู้ยื่นอะไรไหมฮะแบบว่าเพื่อไม่ให้
มันทำ มันทำไม่ได้อะครับ มันติดสองชั้นอยู่ดีอะ
ไม่ได้ อ๋อเปลี่ยนเมลก็ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ก็ไม่ได้เนาะติดตรงนี้
เบอร์เบอร์ไม่ได้เบอร์ได้แต่ว่าทาง Facebook ผมยังสามารถกู้ Facebook กลับมาได้
อื
บัญชีเนี่ยคือคือกู้ไม่ได้เลยอะคือ
ม ไป YouTube
ไปหมดเลยอะรวมถึงไฟล์ไฟล์รายการต่างๆ ไฟล์ฉากรายการต่างๆหายหมดเลยอะ
ฉากเฉิกอะไรที่เราเคยเมคก็ก็ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
โบยบิน
ใช่ไปหมดเลยพี่ไปหมดเลยครับ
ไปหมดเลย
โอ
นะค้รับโอ้ก็เสียดายนะก็บางคนทำช่องมาบางบางคนก็เจ็ดแปดปีอยู่ดีช่องบินทำมาสามสี่ปีอยู่ดีช่องสลายหายแวบก็มีเออมันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะเรื่องแบบว่าพวกเนี้ยนะครับก็มันเป็นกำลัง
เอออืม ใช่ใช่ฮะใช่
มันเป็นแบบว่าสิ่งที่ทำให้คนทำช่องรู้สึกแบบโอ้มันมัน
เพราะแต่
มันมันท้อแท้มันพูดไม่ออกอ่ะเออมันอย่างเงี้ย
ใช่พี่
มันมวยมันจุก
ก็คือ ก็คือผมปรึกษากับก๊อปปี้ใช่ไหมว่าจะเอายังไงต่อดีไงตอนนี้คือช่องผมมันทิ้งร้างไปแล้วถ้าผมจะสร้างช่องใหม่ผมอย่าเพิ่งลงชิงร้อยตอนนี้ก่อนดีกว่า
ฮะ
เพราะถ้าลงเลยผมต้องเอาคลิปเก่าจากช่องนั้นอะมาก่อนมา rerun อีกรอบนึงก่อนซึ่งกี่เทปรู้ไหมสามสิบกว่าเทปนู่นน่ะ
อืม นะครับ
กว่าจะ rerun เสร็จแล้วผมจะสามารถถ่ายต่อไปได้อะเพราะว่าอะไรไหมคือผมอะ เมื่อวานที่ผมรักเกมโชว์ไหมว่ามันไม่สามารถออกไปจากผมได้ไงเกมโชว์มันต้องอยู่กับผมไปตลอดจนตาย
อืม นะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณนายปิยวัฒน์ท่านวุฒิถ้ายังมีไฟทำคอนเทนต์ยังอะไรอยู่ก็อยากให้ทำต่ออะไรเงี้ยเออเพราะว่า
ครับผม
ถ้าเราชอบอะไรถ้าถ้าทำสุดแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่า อืม
ครับผมอ่ะขอถามผู้แข่งขันหน่อยว่าอยากให้ผมกลับมาทำเกมโชว์ไหมครับ
นะ เอออยากอยากให้เขากลับมาทำไหมเผื่อมีโอกาสอืม
อยาก อยาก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 นี่พี่ตามมาตั้งนานแล้วนะหลายปีแล้วด้วย
ตามมากี่ ถึงสองสาม
หลายป
โอ้หรอ
ปีไหมี
ขอบคุณขอบคุณมากเลยเนาะขอบคุณมากเลยพี่
อืม
จ้า
นะครับก็อ่ะ
ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมหวังว่าผมจะประกาศนะครับผมแต่ถ้าผมสร้างช่องใหม่แล้วนะครับผมจะประกาศว่าทำไมช่องในไทยเขาหายไปไหนเกิดอะไรขึ้น
อ่าก็
อ่าอ่าต้อง
เดี๋ยวผมจะไปบอกตรง
ถ้าสมมติว่า
ชี้แจงต้องชี้แจง
นั้นอีกที ชี้แจง
ต้อง
นะครับมัน
อีกที
ชี้แจงแถลงไข
แล้วจากนั้นก็ผมจะทำการ rerun เทปเทปที่เหลือให้หมดก่อนลงช่องนั้นใหม่ไปก่อน
ต้องแถลงไขก่อน อ่า
อืม
ถึงจะเริ่ม อี พี ต่อไปได้ถ้าทำต่อเลยมันจะขาดตอน
มันจะขาดต่ออ่ะเข้าใจนะครับ
อ๋อเหตุผลเข้า
อ่ะ เพราะ
ครับนี่
ใจดี
ฉะนั้นก็
คือเรื่องประมาณนี้ครับ
นี่คือเรื่องราวคุณปิยวัฒน์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าดีๆก็หายไปสี่เดือนก็เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ อ่าคนทำช่องนี่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะโอ้มันทำให้กำลังใจของคนหายไปมันก็ดีมึงเงี้ยอะไรเงี้ย
อุทาหรณ์ อืม มันเป็นอุทาหรณ์ด้วย
อุทาหรณ์ด้วยใช่นะฮะอ่ะก็หมดแล้วเรื่องราวสามคนขอบคุณอิดฟันรับเชิญที่อยู่กับเราวันนี้ด้วยนะคุณพีมพิรพัฒน์หมื่นหานครับคุณแวนกฤษกรนราอาจและคุณนายปิยวัฒน์ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
และนี่คือสาเหตุทั้งหมดนะครับที่ช่องทั้งสองช่องอย่างนายไทยเอสเฟลเกมโชว์และก็นายไทยเอสเฟลมิวสิกนะครับไม่ได้ไปต่อนะครับนั่นก็เพราะนะครับผมไม่สามารถกู้บัญชีกลับมาได้นะครับเพราะติดรหัสสองชั้นนะครับผมโดยในวันนั้นนะครับวันที่สิบแปดผมเกิดโทรศัพท์เสียนะครับจนขึ้น Recovery แล้วบังเอิญนะครับก็ไป ล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับทำให้ พวกบัญชี Google เนี่ยรวมถึงไฟล์รายการต่างๆเนี่ยกู้กลับมาไม่ได้นะครับแต่ก็ยังดีหน่อยที่ Facebook ส่วนตัวกับผมยังกู้กลับมาได้นะครับผม แต่ถึงกระนั้นนะครับ ผมก็ยังไม่ทิ้งความเป็นเกมโชว์ออกไปนะครับผมผมยืนยันว่าจะกลับมาทำช่องต่อนะครับผมโดยในช่องใหม่ที่ผมจะทำนะครับมีชื่อว่า NTA Online หรือ Nine Thai Asphalt Online นี่เองนะครับผมเพื่อให้กลับมาแบบมีเกียรตินะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงเกมโชว์เวอร์ชั่นของผมนะครับที่ผมไม่ได้ทำเลยนะฮะ อยากกลับมาแต่ก็ตามคำเรียกร้องนะเนาะอยากให้ผมกลับมาก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ